สวัสดีค่ะเดียนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็น vlog ชิลๆ1วันนะคะ ที่เดียจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเปลี่ยนบรรยากาศที่นอนกันนะ ก็คือวันนี้เราจะไปไม่ไกลเลยนะคะ อยู่ในกรุงเทพนี่เองค่ะสำหรับที่พักที่เรากำลังจะไปนะคะ ก็จะเป็นที่พักสไตล์มูจิสไตล์มินิมอลนะ และที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือที่พักที่เนี่ยสามารถพาน้องหมาไปได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่พักเรากันค่ะ เย้
ไอ้มนุษย์
ถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปเดินดูกันเนอะว่าบรรยากาศที่พักจะเป็นประมาณไหนนะ เดี๋ยวขอพูดถึงรายละเอียดของที่พักก่อนละกัน ชื่อที่พักชื่อว่ารัชดารีทรีตนะคะ ที่พักที่เนี่ยก็คือจะเป็นสไตล์แบบโฮมสเตย์น่ารักน่ารัก ก็คือที่พักที่เนี่ยจะบอกว่าเดียไปเจอมาโดยบังเอิญเพราะว่าวันนั้นเดียเล่น IG อยู่แล้วเดียก็คือเห็นโฆษณามาเป็นรูปที่พักที่แบบเฮ้ยน่ารักอะแล้วเดียเห็นว่า location มันอยู่แค่กรุงเทพนี่เองนะคะ เดียก็เลยแบบเอาข้อมูลไปลอง search ใน Agoda นะ แล้วก็เห็นว่าราคามันไม่แพง อย่างห้องที่เดียมาพักนะคะ ชื่อว่าห้องโรแมนติกนะคะ ตกห้องคืนละ 1,000 บาทค่ะ ซึ่งที่เนี่ยจะมีแค่ 4 ห้องเท่านั้นนะที่เดียไปดูมานะ ซึ่งแต่ละห้องอ่ะก็คือจะเป็นรูปแบบที่ต่างกันและราคาก็จะต่างกันด้วยนะคะ อย่าง type ที่เดียมานอนพักก็คือจะเป็น type rate กลางๆอะค่ะ มันจะมีราคาที่ถูกกว่าด้วยนะก็เพื่อนๆลองเข้าไปดูใน Agoda ได้นะคะ แล้วก็ที่พักที่เนี่ยจะบอกว่ามีอุปกรณ์ครบครันมากๆนะคะ เพราะว่าเขาอ่ะมีพวกเครื่องครัว มีพวก Facility ต่างๆอ่ะเป็นอยู่ในห้องกลางแล้ว แล้วเราก็สามารถใช้ตู้เย็นอะไรแบบนี้ของเขาได้เหมือนกันเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปทำมื้อเย็นกันที่นี่แหละ เพราะว่าวันนี้เดียกะว่าเดียจะไม่ออกไปไหนนะคะ อยู่แต่ในที่พักเพราะว่าเอาหมามาด้วยเนาะ แล้วแบบไปที่ไหนตอนนี้คือมันค่อนข้างลำบากนิดนึงอ่ะ ก็เลยอยู่ในที่พักเนี่ยแหละ พาเพื่อนๆมาเที่ยวในที่พักเนี่ยแหละเนาะ เรามาพักผ่อนกัน <laughs> ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะ ได้เห็นว่าที่พักที่เนี่ยน่ารัก เดียก็เลยแบบมา present ให้เพื่อนๆหน่อย เผื่อถ้าเพื่อนๆแบบอยากเปลี่ยนที่นอน อยากหาที่ถ่ายรูปใหม่ๆ หรืออยากพักผ่อนหนึ่งคืนในที่ที่ไม่ไกลมาก ไม่ต้องไปถึงต่างจังหวัดอ่ะ ที่นี่ก็น่ารักนะ ก็คือเหมาะกับการมาพักผ่อนมานอนห้องสไตล์แบบ homey แบบอบอุ่น เป็นแบบมินิมอล เป็นแบบมูจิอะไรประมาณนั้นนะงั้นก็เดี๋ยวเดียไปถ่ายรูปเล่นก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในห้องด้วยว่าจะเป็นประมาณไหนเนาะ เข้าไปดูกันค่ะเพื่อนๆอุ้ยบรรยากาศน่ารักมากเลยเนาะบรรยากาศของที่เนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบ homey homey ไหม <laughs> สำหรับตรงประตูสีครีมนะคะ ก็จะเป็นห้องกลางเนาะ เดี๋ยวเดียค่อยพาเดินไปดูค่ะ ห้องพักเดียนะคะ จะอยู่ริมสุดเลยค่ะ เราไปดูบรรยากาศในห้องกัน สวัสดีค่ะมินิ มีหมามาต้อนรับด้วย <laughs> สำหรับบรรยากาศในห้องนะคะ ก็จะเป็นสไตล์แบบมินิมอลแบบมูจิเนาะ ซึ่งที่เดียชอบมากๆเลยคืออันนี้ค่ะเพื่อนๆ หน้าต่างค่ะ เพราะว่าหน้าต่างที่เนี่ยเขาเป็นวงกลมที่เหมือนไปคาเฟ่เลยอะงั้นก็เดี๋ยวเราไปดูในห้องน้ำกันนะคะ ว่าจะเป็นประมาณไหนเนาะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันค่ะ
늘 빨개지는 내 볼 때문에 진지해요 사랑
พามินิออกมาเดินเล่นค่ะ
มันดูทรงๆอะทำท่าเนี่ยเหมือนจะกินเลย พี่มูกพี่มูก ตาเลือกเลย
<laughs> ตาเหลือกตาเหลือก เด็กน้อยเด็กน้อย ดูดูตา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 
ที่เขาบอกก็คือมันมาเรื่องใช่ปะเป็นมาเรื่องแบบ เหมือนมันอิสระสาม
ให้กินเองไม่กิน น้องปอน รู้ไหมว่านี่คือที่ฉี่ รู้ไหม เดี๋ยวพาไปดูห้องส่วนกลางนะคะ จะเอาของไปแช่ด้วยก็คือมื้ออาหารเช้าของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศห้องกลางนะคะ มีโต๊ะกินข้าวเนาะ ที่นี่เขาเลี้ยงแมวด้วย ปาเราเข้าไปดู ตรงครัวกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ครัวที่เราสามารถไปยืมเขาได้นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้นะคะเพื่อนๆเดียจะมาแชร์มาม่าสูตรเด็ดค่ะ <laughs> มันเป็นมาม่าสูตรเด็ดจริงๆ คือเดียเคยไปเจอสูตรเนี้ยมานานมากแล้วใน Facebook แต่ว่าหาไม่เจอแล้วคือมันประมาณ 4-5 ปีได้แล้วมั้ง แล้วก็คือว่าไอ้สูตรเนี้ยก็คือลองทำตามเขาดูแล้วผลปรากฏคือมันอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ แล้วเดียก็รู้สึกว่าติดใจมาก แล้วก็คือถ้าสมมติว่าวันไหนที่ไม่มีอะไรกินอะเมนูเนี้ยก็คือจะมาตลอด วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำ <laughs> เพราะว่าเพื่อนๆอยู่ในช่วงที่แบบว่า กักตัวไม่รู้จะไปกินอะไรหรือแบบอยากจะกินมาม่าเนาะก็ลองเอาสูตรเนี้ยไปใช้ได้แต่ไม่ใช่สูตรเดียนะย้ำอีกทีนึง <laughs> นี่ก็คือวัตถุดิบมื้อเย็นของเดียนะคะเดี๋ยวเราไปปรุงกันจะบอกว่าเด็ดมาก อันเนี้ยก็คือเบคอนนะคะแล้วก็เทมาม่าลงไปจ้ะ นี่ เทก่อน เทน้ำทิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เทไปเลยจ้า เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่ามินิไปไหน <laughs> มินิ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าตอนนี้มินิไปอยู่ที่ไหน
มินิ แอบทำไมอะลูกเอ้ย
<laughs> มินิไปแอบข้างหลังทำไมอะลูก ไม่อยากเข้ากล้องหรอ นี่ค่ะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ เป็นเมนูที่ง่ายมากแล้วก็เด็ดมากด้วยนะคะ ตอกไปเลยจ้าแม่
เปลือก เหมือนรู้ว่าจะเสร็จแล้วอะไอเนี่ย
แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้คืออันนี้ค่ะ หอยลายกระป๋อง ของปุ้มปุ้ย
ศิลปะในการเท
กินแล้วนะคะ
มาแข่งกันทำหน้าตาแบบมินิดีกว่าไหนๆก็ว่างๆอะเนาะไหนมินิขอหน้าแบบที่มินิจะให้แม่ทำหน่อยเร็วลูก นี่ ทำหน้าไง
เฮ้ยมินิจำทางได้เหรอ นี่กำลังเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆ <laughs> ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ vlog นี้นะคะ เป็น vlog สั้นๆนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะไปพักตามเดียเนี่ย ก็สามารถจองผ่าน Agoda ได้เนาะ วันนี้เดียก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้มินิด้วยนะคะ บายค่ะ